สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนภาษาจาก Valorant กัน เล่นเกมนอกจากได้ อาร์ อาร์ แล้วเราต้องได้คำศัพท์แล้วก็เซลล์สมองที่เพิ่มขึ้นด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อปืนที่เหมือนกัน สาม อัน รู้หรือไม่ว่าปืนในเกมมีความหมายของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมามั่วๆนะคะ เริ่มจากปืนนี้ Phantom ก็คือวิญญาณ ผี ตัวอย่างในประโยคค่ะ People say this house is haunted by a phantom หรือเป็น adjective People claim to have seen a phantom ship floating on the lake และอีกสกินที่มีความหมายคล้ายๆกันก็คือ specter ก็คือผีหรือว่าลางร้ายนั่นเอง A specter is haunting the cemetery หรือ A specter of inflation has caused concern among investors และสุดท้ายที่เรารู้จักกันดีเลยคือสกิน Ghost นั่นเอง สามสกินนี้นอกจากความหมายเหมือนกันแล้ว ผู้สร้างน่าจะตั้งใจค่ะ เพราะเป็นปืนเก็บเสียงเหมือนกันหมดเลย วันนี้เราก็ได้ศัพท์ใหม่กันไป สาม คำนะคะ Phantom Spectre Ghost แล้วเจอกันใหม่ค่ะ